สวัสดีค่ะในชามนี้มีอะไรรู้ไหมคะไต่น้ำเต้าหู้หนึ่งถุงค่ะน้ำเต้าหู้หนึ่งถุงนะคะซองเป็นพอมดคอฟฟี่ซองนี้นะคะพอมดคอฟฟี่มีสารอาหารทั้งหมด24ชนิดอยู่ในชามนี้เลยค่ะนี่เลยพอมดคอฟฟี่และก็มี แม่มดโกโก้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะมีเบตากูแคนได้นะมีคอลลาเจนจากปลาแซลมอนโอ้โหครบเลยนะคะแม่มดโกโก้ยี่ชนิดแม่มดกาแฟยี่สิชนิดแล้วก็ใส่แะ้วเข้าไปด้วยรลยไหมคะใส่คอลลาเจนลงไปด้วยโอ้จะมาให้ฟินได้ยังไงจะมาให้ฟินได้อย่างไร,หไงไรเห็นไหมคะครบเลยครบจบที่ความอร่อยพร้อมได้ประโยชน์ใครที่ชอบ สุขภาพใครที่ชอบนะคะที่ชอบให้สุขภาพตัวเองดีอยากจะดูแลตัวเองแนะนําเลยค่ะแนะนําการดื่มอาหารเสริมเป็นตัวช่วยค่ะอาหารเสริมเป็นตัวช่วยเราต้องรู้แล้วว่าอาหารอากาศออกากาลังกายมีผลเห็นไหมคะน้ํเต้าหู้หนึ่งนะคะแล้วก็ใส่เยอะเต็มเต็มชามนี้เลยนะคะถ้าใส่แก้วค่ะน้าเต้าหู้มันจะล้นแก้วค่ะเลยใส่ชามใหญ่เลยนะคะโอ้ทุกคน เมื่อวานนี้คือเอาน้มเต้าหู้คู่กับพมอดคอฟี่วันนี้ก็จัดเลยค่ะอยากได้รสชาติของโกโก้เข้าไปด้วยเพิ่มสารอาหารแล้วก็เติมบายคอลลาคอลลาเจนเข้าไปด้วยค่ะแล้วก็คนนะคะโกโก้ถ้าน้ําไม่ร้อนจริงๆค่ะไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำเต้าหู้นี้ค่ะต้องร้อนจัดมากๆจะทําให้ผงโกโก้ละลายได้เร็วแต่ ก็เริ่มละลายแล้วค่ะนี่คือประโยชน์ที่สามารถเอาไปทานกันทั้งครอบครัวได้ค่ะดื่มมาเข้าสูตรปีที่4ี่แล้วบอกได้เลยค่ะว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องของสุขภาพปรับสมดุลร่างกายระบบเลือดดื่มต่อเนื่องนะคะเพราะเขาเป็นอาหารเสริมเป็นกลุ่มสมุนไพรยิ่งดื่มยิ่งอร่อยยิ่งดื่มยิ่งดีค่ะ ก็วันนี้ก็มาให้สูตรพิเศษแจกเลยนะคะเอาไปลองทานดูค่ะเพราะว่าถ้าเราทานอร่อยและได้ประโยชน์ด้วยเราก็อยากจะบอกต่อเห็นผลลัพธ์แน่นอนค่ะใครที่ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะแนะนำเลยค่ะปวดข้อวกเข่าวความนันบาาวานอยากดูแลสายตาอยากได้เรื่องของสายสุขภาพนี่เลยนะคะที่อยู่ในหน้าจอทุกคนค่ะขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาก็จ เปิดค่าการเห็นคนที่เข้ามาแชร์นะใครที่สนใจก็พักเข้ามาได้เลยนะคะกับครูกระแตค่ะสอนออนไลน์ให้เราค่ะได้อาชีพเอาไปขายนะคะขายมีรายได้กินได้สุขภาพขายมีรายได้ทําออนไลน์แบบง่ายๆค่ะทําแล้วปังทําแล้วมีเงินเข้านะคะสวัสดีค่ะ